สวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะนี่ก็มาเจอกับพิมพ์อีกวันทางช่อง YouTube Goods Mystore15 นะคะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะใครมีคำถามทุกคำถามมีคำตอบนะคะคอมเมนต์ไว้ในวิดีโอได้นะคะพิมพ์ว่างพิมพ์มาตอบให้กับทุกคนนะคะอย่าลืมใครจะสั่งคัมภีร์หาแฟนฝรั่งทุกเรื่องราวการหาแฟนฝรั่งเขียนโปรไฟล์สมัครเว็บเดทก็แอดไลน์ดี pimja41มาได้นะคะวันนี้อยากจะมาพูดคุยประเด็นที่น่าสนใจนะคะ3ข้อนะคะอุทาหรณ์นะคะฝรั่งหลอกหย่าเมียไทยนะคะให้เพื่อนๆได้ รู้เป็นข้อมูลกันนะคะว่า เมื่อวันหนึ่งที่เราแต่งงานมากับฝรั่ง เราจำเป็นที่ต้องรู้กฎหมายบ้านเขากฎหมายบ้านเรานะคะรู้เขารู้เราลบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งนะคะดังนั้นอันนี้ก็คือสำคัญมากๆนะคะว่าเราจำเป็นที่ต้องรู้ในต่างประเทศนะพิมจะบอกนะคะอย่างหนึ่งว่า ในต่างประเทศนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องสมัครใจทั้งสองฝ่ายถึงจะหย่าได้นะ อีกฝ่ายหนึ่งเราจะกอดทะเบียนสมรสเอาไว้อีกฝ่ายหนึ่งเขาอยากหย่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะหย่าได้ นะคะเขามีสิทธิ์ที่จะหย่าได้ไม่ว่าจะเป็นการฟ้องหย่าหรือว่าอะไรต่างๆนะคะ มันไม่ เหมือนบ้านเรานะคะที่แบบว่าเฮ้ยต้องสมัครใจกันนะคะแต่ที่ต่างประเทศนั้นนะคะสามารถที่จะหย่าได้ฝ่ายเดียวนะคะข้อแรกเลยนะคะพิมพ์ไปอ่านเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งมาก็รู้สึกเห็นใจนะคะก็คือ ฝรั่งนะคะ ก่อนที่จะ กลับไปไทยนะคะก็คือผู้หญิงนะ ก็คือใช้ชีวิตผัวเมียภรรยากันนะคะแล้วก็ผู้หญิงไม่สบายนะคะ ไม่สบายก็อยากกลับไปดูแลครอบครัวตัวเองนะคะอยากกลับไปรักษาตัวที่ไทยนะคะ กลับไปเป็นเวลา1 ปีสุดท้ายสามีฟ้องหย่านะคะเพราะเหมือนกับเราละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่ภรรยา ถามว่ากรณีนี้ทำได้ไหมทำได้นะคะทำได้ เพราะอะไรเพราะอย่างที่พิมพ์บอกนะคะว่าการหย่าในต่างประเทศไม่จำเป็นที่เรานั้นจำเป็นที่ต้องสมัครใจ หากอีกฝ่ายหนึ่งนั้นเขาอยากที่จะหย่าเขาก็หย่าได้ กรณีนี้เกิดขึ้นมาหลายต่อหลายครั้งนะที่แบบว่าที่ลอยแพเมียฝรั่งนะคะลอยแพเมียไทยนะคะ ที่แบบว่า เขาเหมือนหมดรักนะคะเขาหมดรักแล้วเขาก็ ลอยแพทิ้งนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่น่าเห็นใจนะคะน่าเห็นใจกันทั้งสองฝ่ายเพราะ เมื่อเรามองถึงฝ่ายผู้หญิงผู้หญิงก็จะมองว่าที่เราป่วยเราไม่สบายเราต้องการกลับไปให้อยู่กับครอบครัวของเราครอบครัวเราดูแลรักษาตัวที่ไทยแต่ฝ่ายผู้ชายเขาก็บอกว่าเฮ้ยสามีภรรยากันแยกกันอยู่แบบนี้มันไม่ใช่นะคะก็คือต่างฝ่ายต่างมีเหตุผลของกันและกันนะคะสุดท้ายท้ายสุดนะคะก็คือลงเอยที่ สามีฝรั่งฟ้องหย่านะคะฟ้องหย่าว่าละทิ้งการปฏิบัติหน้าที่ภรรยานะคะมันก็เกิดขึ้นในหลายๆเคสดังนั้นอยากจะฝากเพื่อนไว้นะคะว่ากรณีนี้มันมีและมันก็มีจริงๆนะคะ ข้อที่2นะคะก็คือ ความรัก ดีนะคะ ความรักดีแต่หลอกเมียไทยไปลอยแพที่ไทย ในหลายครั้งที่พิมพ์เห็นที่คนเข้ามาโพสต์นะว่าที่สามีฝรั่งซื้อตั๋วกลับไทยให้ one way one way นะคะก็คือกลับแค่ตั๋วกลับไปนะคะไม่ใช่แบบว่า two way ที่แบบว่าเฮ้ยมีวันไปวันกลับชัดเจนนะคะพอมันมีแค่ตั๋วขาเดียวนะคะก็คือเหมือนหลอกไปลอยแพทิ้งที่ไทยนะคะทางนี้ก็คือเตรียมฟ้องหย่านะคะบางคนนั้นก็ ทำแบบนั้นกับเมียตัวเองนะคะมันก็มีเยอะนะที่เมียฝรั่ง นะคะที่แต่งงานมาแล้วที่เจอเหตุการณ์แบบนั้น สามี ซื้อตั๋วให้กลับไปไทยไปอยู่กับครอบครัวนู่นนี่นั่นแล้วกลับมาผู้หญิงก็เฮ้ยแปลกใจว่าทำไมสามีถึงเปลี่ยนไปนะคะหลังจากนั้นก็ส่งใบหย่าออนไลน์มาให้ กรณีบางกรณีนะเราอาจจะเจอแบบนี้ขอให้คุณฉุกคิดนะคะว่ามันไม่มีนะที่จะซื้อตั๋วฝ่ายเดียวขาเดียวให้นะคะเพราะหากซื้อตั๋ว ขาเดียวให้นั่นหมายถึงว่าจะหย่าแน่นอนนะคะผู้หญิงกลับมาแล้วผู้ชายล็อกบ้านไม่ให้เข้า นะคะไม่ให้เข้าบ้าน อันนี้ก็คือเกิดขึ้นมาแล้วนะ เขาล็อกไม่ให้เข้าบ้านเพราะว่าเขาถือว่าที่เรา คือเขาจะหย่านะคือผู้ชายจะหย่ากรณีแบบนี้ผู้หญิงต้องปรึกษาทนายนะคะต้องปรึกษาทนายแค่นั้นที่จะช่วยได้เพราะหากบางครั้งนะ คุณไม่จำเป็นที่ต้องสมัครใจแต่หากสามีของคุณล็อกบ้านไม่ให้เข้านี่ก็คือเป็นปัญหาเหมือนกันนะคะเราไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน เพราะว่ากลับมาแล้วบางครั้งนะคะถึงตีสองตีสามนะคะ มาถึงเราเข้าบ้านไม่ได้สามีเปลี่ยนกุญแจเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่อันนี้ก็คือ เจอในหลายเคสให้คุณระมัดระวังตัวเองไว้นะคะว่าหากผู้ชายนะคะ ซื้อตั๋วขาเดียวให้ระวังจะถูกหลอกไปหย่าที่ไทยนะคะ ข้อที่3นะคะหลอกหย่าเพราะไม่ได้ภาษา ในหลายครั้งนะที่พิมพ์พูดนะคะว่าเฮ้ยเราจำเป็นที่ต้องรู้ภาษานะ รู้ภาษาอังกฤษนู่นนี่นั่นนะคะแต่ในหลายคนนะเมื่อแต่งงานมาแล้วก็คิดว่าเฮ้ย เราไม่จำเป็นที่ต้อง too smart <laughs> ไม่จำเป็นต้องฉลาดมากนะคะ กรณีนี้นะคะผู้หญิงมีลูกติดแล้วก็เป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้าน ฝรั่งหลอกนะคะว่าเอกสาร เป็นเอกสารที่แบบว่า ได้รับ เงินได้รับนู่นนี่นั่นให้ผู้หญิงเซ็นผู้หญิงด้วยความที่อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยรู้เรื่องนะคะไม่ค่อยรู้เรื่องอย่างที่ในหลายคนมาบอกว่าไม่ได้ภาษาก็หาสามีฝรั่งได้เคสนี้นะคะเจอมาแล้วนะคะ สามีหลอกให้เซ็นใบหย่าเซ็นใบหย่าปุ๊บแล้วเขาก็ไล่ออกจากบ้านนะคะผู้หญิงต้องหอบลูกระหกระเหินออกมานะคะเพราะอะไรเพราะอยู่ไม่ได้นะคะเพราะอยู่ไม่ได้ เพราะตัวเองเซ็นใบหย่ารับสภาพไปแล้วดังนั้นนะ อย่าไว้ใจฝรั่งสามีฝรั่งคุณมากนะคะเพราะบางคนนั้นเขาก็คือไม่ได้ใจดีนะคะความรักบางครั้งมันเปลี่ยนจากหวานเป็นขมมันก็มีเยอะไปนะคะนี่ก็ มาเล่าให้ฟังเป็นอุทาหรณ์เตือนใจให้กับเพื่อนๆในหลายคนนะคะว่าเมื่อเราเจอเหตุการณ์แบบนี้นะคะทางเดียวนะคะก็คือ ต้องเอาตัวให้รอด ต้องเอาตัวให้รอดนะคะ ในประเทศนะ ในต่างประเทศนะ ทุกๆประเทศนะ คนไทยเราค่อนข้างที่จะช่วยเหลือกันดี บางที่นะคะก็คือมีร้านอาหารให้ที่พักให้อะไรเรานะคะ ก็ให้เรา มาทำงานพักอยู่อาศัยในร้านอะไรพวกนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะก้าวไปถึงจุดนั้นนะคะ เราจำเป็นที่ต้องมีเอกสารที่ถูกต้องตามกฎหมาย มาแล้วนะคะ รู้กฎหมายนะคะ มีเงินเก็บของเรานะคะ นี่ก็คือสิ่งสำคัญแล้วก็สำคัญมากที่สุด แม้ว่าเราจะเป็นแม่บ้านอยู่ที่บ้าน ตีลังกาอยู่ที่บ้าน เราก็สามารถที่จะหาเงินออนไลน์ได้นะ ในยุคปัจจุบันนะคะ โลกมันพัฒนาไปเยอะแล้วนะคะ วันนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะคะ ก็ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ